ก็บ่ต้องไปโฟกัสนะพี่น้องบ่ต้องไปโฟกัสว่าไอ้เฮาต้องได้นะครับผมเพราะว่าเฮาคิดว่าเฮามันอ่ะว่าสำหรับตัวโดยส่วนตัวบ้านโอเละนะครับโดยส่วนตัวบ้านนี่ก็คือว่าเฮามันครับผมบ่ต้องไปโฟกัสพี่น้องได้บ่ได้อีกเรื่องนึงครับผมเห็นห้อยแค่กองเขาแบบนี้นี่ได้การเก็บก้อนเก็บก้อนนี่ตายโดนโดนเบิ่งผลงานบ้าวดินครับผมแม่มันเป็นฤดูกาลของมันครับคือว่าบ้าวดินสิหาเฉพาะของที่เป็นฤดูกาลนะพาไปยิงหนูก็ครับผมบ้าวดินก็นี่ครับสไตล์การออกบ้านของบ้าวดินก็ที่ประมาณนี้ครับผมก็คือว่าขายของกลับมาแล้วก็เลี้ยงหมายก็บ่ต้องพูดพี่น้องคือว่าเอาไฟซ่องหาเอาครับเอาไฟซ่องหาเอาคือว่าบ่เคยไปเบิ่งหมายไปจักเที่ยครับผมขายของแล้วก็ทุ่มสองทุ่มสามทุ่มกันนี่แหละออกมาประมาณนี้รุ่นแม่มาดิครับผมมื้อนี้สิมีแต้มมื้อนี้ถึงสิได้ลั่นบ่เฮ้ครับมีหอยเลนครับมีหอยเลนพี่น้องมีหอยเลนหาหมองปิดไฟครับเดี๋ยวให้เบิ่งเดี๋ยวให้เบิ่งหอยเลนทีหลังปิดไฟพี่น้องปิดไฟ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยแต้มแรกแต้มแรก เอาเราบักอาอีกแล้ว บักอาอีกแล้วครับผม แป๊บนึงครับผม มาแล้วครับผมแต้มแรก เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผมแต้มแรกแต้มแรก หมานี่ก็ผมได้ลันนี่ก็ครับบ้านนี้นะ แก้วเดี๋ยวให้เบิ้ง ช่วงนี้ถุงพี่น้อง ตัดยากครับ คลิปเฮ็ดยากครับครับผมเพราะว่าไอ้ มันไหนบ่ผ่านเกณฑ์ก่อนนะครับผมมันเห็นเลือดเห็นการทารุณสัตว์เนาะ แป๊บนึงครับผม แต้มแรกของมือ มันแตกภาคอีกแล้วอุ้ย หนูต้นฤดูพี่น้องถ้ามีตัวตรงไหนก็เขาครับผมแต้มแรกสวยๆพี่น้องผม ได้ลั่นเนื้อผมบ้าดินว่าจะออกบ้านครับผม ว่าจะได้ไอ้แบกตอกแบกไฟออกมาเนี่ยได้การอยู่ครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งหมองสั้นมาเนี่ย เดี๋ยวเบิ้งหมองสั้นนะก้อนที่สั้น บ่ต้องเห็นขุยเห็นหยังก็ได้ครับผมแต่ว่า ต้องเห็นแบบนี้ครับผมเดี๋ยว เนี่ยพี่น้องเห็นเนาะ นี่ครับเออ นี่ครับ พี่น้องเห็นเนาะเดี๋ยวให้เบิ้งใกล้ๆ เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับ มันจะมีไอ้นี่ครับเห็นไหม ร่องรอยการแคร์เขาหรือว่าร่องรอยการหากินของมันนะผม เนี่ยก่อนบ่าวดินสั้นก็คือว่าบ่ได้สั้นมั่วพี่น้อง ว่าบ่าวดินสิเน้นความชัวร์บ่มันค่อยบ่เมื่อยคือว่าเขาต้องจังได๋เขาก็ต้องเห็นไอ้ร่องรอยการหากินของมันน่ะสำหรับบ่าวดินนะ สำหรับไอ้ ผู้ใดเขาเจ้าสั้นแบบใดก็บ่รู้นะผมเนี่ยครับในการ หมายเพิ่งเกี่ยวเขาครับผม ไปล่าต่อเฮา มันหมอนมันหมอน โอ้ยอย่าขวยมันเนาะ โอ้ ขวยยังไง แก้ว แต้มแรกแหกหมานพี่น้องผม แก้วครับ วันนี้ครับมาได้ ได้ออกมามาแต่แล้วงานได้ออกมาคือว่าได้ลั่นเลยผมว่าเนี่ย เวลานิดหน่อยก็ซ้ำพี่น้อง ว่าต้องออกบ้านครับผมอย่างนิดหน่อยก็มีแต้มครับ แล้วบัดนี้ช่วงต้นฤดูอ่ะมันสิมันสิเข้าง่ายครับผมขอให้เราไปเห็นจุดที่ว่ามันมีตัวแล้วพี่น้อง แต่มันที่ว่ามันเป็นจุดที่ว่ามันมีห้อยหากินนะสำหรับบ้านดีนะ สำหรับการหาของบ้านดีนี่เป็นจังซั่น มันบ่แม่นมีแต่เฮาหาพี่น้องปุ่นสองดวง ไฟทั้งล่างอีกดวงหนึ่งครับผม มันบ่แม่นมีแต่เฮาหาครับผมแนวสิมันเป็นของแสลงครับ เป็นของแสลง ไฟนี่บ่ต้องห่วงเลยช่วงนี้ เสี้ยนตอกนี่แล่นสวนสนามกันเบิดน่ะอยู่ซุหม่องนะครับ แต่ว่าก็จังว่าครับผมแล้วแต่ดวงแนวสิ แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงว่า พระเจ้าซ่องกันอยู่แต่มันอยู่มันเอาที่มันเกี่ยวเขามันท่านนี่หลายแล้วพี่น้องเพราะว่ามันเกี่ยวท่านได้เบิดครับ เขาเกี่ยวท่านได้เบิด คือว่า ผู้ใดมันผู้ใดอยากออกมาก็ออกมาเล่นล่ะออกมาล่าล่ะ แนวมันไอ้ความต้องการในการกินมันหลายพี่น้อง ความต้องการในการกิน หาไปสำเร็จบ่พอกินครับ ผู้เฒ่าไปหอดปุ๊บจัดการ ขัวเรียบร้อยเลยมื้อนี้ <laughs> โอเคโอเครุ่นไปนำกันนะผม ของหากินยากบ่ว่าพื้นที่ใดครับผมผมรับประกันได้เลยผมมั่นใจเลย เพราะว่าต่างคนต่างเฮ็ดเป็นครับแนวสิ วันนี้อยู่ที่ว่าหมานบ่หมานอีกหรือบาทเนี่ย รุ่นไปนำกันนะผม เป็นสีเมียๆแล้วครับผมพี่น้อง <laughs> บ่คือดอกเดี๋ยวเบิ่งอ่ะ มันก็ธรรมดามันบ่แม่นเอ่อนี่เนาะ มันบ่แม่นยามมันโคบก็แค่ออกมาเล่นนะผม บอกถึงว่าถ้าเฮามันน่ะพี่น้องจังไดมันก็ได้กินครับผมแต่ว่าก็สิถ้าบ่แม่นยามมันก็สิได้หายากแน่จักหน่อยนี่นะ บ่าวดินว่าไปหนีกลับบ้านเลยพี่น้องเมียว่าเป็นสีเมียครับผมบ่าวดินขออนุญาตกลับบ้านพักผ่อนละ เก็บไปแต้มนึงครับผม ออกมาก็ได้ลั่นอยู่เนาะหาง แต้มเดียวมื้อนี้ ก็มันก็เป็นแต่ช่วงกำลังเริ่มเกี่ยวเขาพี่น้องมันบ่แม่นว่าไอ้นี่ครับผม กำลังเริ่มมันมันทันได้ลงนะหนูทันได้ลงมาดอกว่าถามว่ามันก็สิพอได้ยิงแน่ครับผมพอได้ยิงผู้ใดไปสบผู้ใดไปหมานก็สิได้ครับผม ได้สองได้สามตัวแล้วแต่ผมช่วงเนี้ย ผู้ละไอ้น้ำแห้งฟางเหี่ยวนะครับผมหนูสิเริ่มลงละลงคู่แท้ก่อนครับผมสเต็ปแรก สเต็ปแรกลงคู่แท้ แบบนี้พ่อไอ้เข่าในหน้าเบิดนะครับผมพ่อเข่าในหน้าเบิดก็ สิลงปลาอ้อยต่อไป ลงปลาอ้อยไปทีนี้ก็สิไปลงคู่หญ้าครับสเต็ปสุดท้าย นั่นแหละฤดูกาลของการล่าหนูครับผมอ๋อมันก็บ้านี่ครับผมเจอกันไหมคลิปหน้า สวัสดีครับ